ทางเดียวที่ทำให้พ้นทุกข์ได้
ก็คือ
เราต้องหยุดความคิดในเชิงลบให้ได้ทำได้ง่ายๆด้วยการหว่านเมล็ดพันธุ์ของความสุขหว่านมันลงไปหว่านมันทุกเช้าทุกเย็นทุกเวลาที่เรารู้สึกตัว
ด้วยการฝึก
ขอบคุณในทุกๆสรรพสิ่งซาบซึ้งในสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราได้รับมันเป็นการเทรนตัวเองเพื่อไม่ให้คุณมองเห็นความทุกข์เมื่อคุณไม่ได้สนใจในเรื่องราวลบๆอีกต่อไปคุณก็จะไม่เห็นมันมันจะค่อยๆจางหายออกไปจากชีวิตของคุณเองง่ายไหมคะมันง่ายจริงๆนะง่ายแค่นี้แต่ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงทำไม่ได้ล่ะก็เพราะว่าไปโฟกัสผิดจุดไงอยากมีความสุขแต่เราไปโฟกัสที่ความทุกข์อยากจะบอกว่าทุกคนทำได้นะคะแต่ว่าคุณจะทำหรือจะฝึกมันหรือเปล่ามันมีเท่านี้จริงๆนะคะ
สนใจอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ไม่เอาและความทุกข์ชีวิตนี้
ขอเลือกเป็นคนที่มีแต่ความสุขเท่านั้น
ทักทายครูแอมาได้นะคะ
ขอให้โชคดีได้ทำในสิ่งที่รักอย่างอิสระและมีความสุขตลอดไปครูแอร์ออสเตรเลียสวัสดีค่ะ